สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากิน
วันนี้
เค เอฟ ซี กันค่ะ
มากิน เค เอฟ ซี กันใช่ไหมโอเค กิน เค เอฟ ซี กันเลยเลยค่ะ
หน้าน่ะมันพูดว่ากูจะเลี้ยงเธอไก่ เค เอฟ ซี
คุณครูเลี้ยงไก่ เค เอฟ ซี ใช่ไหม
อือฮึ
แซ่บๆด้วยพี่น้อง
คุณครูเรียนเค
ไก่เค
เอฟ ซี ใช่ค่ะ
อลินเต้นเสร็จแล้วใช่ไหมเต้นเพลงอะไร
อะไรไม่ออก
เพลงรักชาติ
เพลงรักชาติ
เพลงรักชาติไทย
เต้นเสร็จคุณครูเลี้ยง เค เอฟ ซี พี่น้อง ค่ะ อร่อยป่ะอร่อยค่ะ
ที่ที่โรบินสันอร่อยมาก
อร่อยไหมโอเค
เป็นไฟด้วย
เป็นไฟด้วยเป็นไฟ เค เอฟ ซี ครับผม อืม
กินเสร็จแล้วก็เรามีเป๊ปซี่ด้วยค่ะ
อืม จับจับแก้วดีๆค่ะร่วง อืม อร่อยค่ะ ใช่ไหมอร่อยป่ะ อืม โอเคค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย